สู่วิถีอสุราตอนที่เจ็ดสิบเก้า ข้าจะกลับไป กลับมาแล้ว ท่านปู่ลืมตาใบหน้าไร้เลือดฝาดทว่ายังคงมองซูหมิงด้วยรอยยิ้มเมตตา ท่านปู่ นี่ นี่ท่านเป็นอะไร ท่านปู่ ท่าน เสียงดังสนั่นขึ้นในความคิดซูหมิง เห็นสภาพของท่านปู่แล้ว น้ำตาลินไหล เขาหวาดกลัวมาก ไม่ทราบว่าควรจะทำอย่างไรดี ในใจตื่นตระหนก แม้แต่เสียงยังสั่นเครือ ท่านปู่ เหลยเฉิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซูหมิงพลันแหงนหน้ามองเหลยเฉิน ยามนี้เขาไม่สนใจเรื่องปกปิดขั้นพลังหรือฐานะอีกต่อไป ในใจหลั่งทะลักความโกรธแค้นอย่างรุนแรง เขาอยากทราบว่าใครเป็นคนทำให้ท่านปู่เป็นเช่นนี้ แม้เขาจะแก้แค้นให้ไม่ได้ทว่าเขาก็ต้องรู้ เสียงของเขาไม่ดังมากทว่ากลับแฝงไว้ด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจกล่าวได้ ช่วงที่มองเหลยเฉิน น้ำตาเหลยเฉินพลันรินไหลเช่นเดียวกัน ข้าก็ไม่รู้ ท่านปู่เพิ่งกลับมา เอาล่ะ พวกเจ้าฟังข้าให้ดี ท่านปู่สูดลมหายใจเข้าลึกก่อนยันกายขึ้น สีหน้าจริงจัง กวาดสายตามองไปที่ทุกคน ข้าไปเผ่าภูผาดำมา ท่านปู่กล่าวเรียบๆ น้ำเสียงไม่ดังมากนัก ทว่าเมื่อกล่าวจบ กลับทำให้ทุกคนล้วนตกตะลึงเหมือนดั่งฟ้าผ่า ผู้นำกองรักษาการสีหน้าพลันเปลี่ยน ซานเหิดข้างกาย ในตาฉายประกาย โดยที่ผู้อื่นไม่อาจรับรู้ ส่วนเป่ยหลิงสูดลมหายใจเข้าลึก อุลาพลันมีสีหน้าขาวซีด ซูหมิงก็เช่นเดียวกัน พวกเขาทราบดีถึงวิกฤตในชนเผ่า และจุดสำคัญคือเผ่าภูผาดำ แม้จะไม่ทราบเรื่องทั้งหมด ทว่าแรงกดดันในเผ่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา กลับทำให้พวกเขามองออกถึงเงื่อนงำ ตอนที่พวกเจ้าเข้าร่วมงานประลองในด่านที่สอง ข้าไปเผ่าภูผาดำมา ข้าอยากจะรู้ว่าปี้ถูทะลวงอยู่ในขั้นพลังใดกันแน่ ท่านปู่กล่าวอย่างสงบนิ่ง โดยรอบนอกจากเสียงของเขาแล้วเงียบสงัด แม้แต่เสียงลมพัดครึกครื้น ยามนี้ยังมาลายหาย เขาเป็นขั้นชำระล้างจริงๆ ใบหน้าท่านปู่เผยความขมขื่น สีหน้าผู้นำกองรักษาการเคร่งขรึม ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนอยากกล่าวอะไรบางอย่าง ทว่ากลับเห็นท่านปู่โคร่งศีรษะเล็กน้อย ราวกับทราบดีว่าเขากำลังจะกล่าวอะไร ข้าจำเป็นต้องไป หากไม่รู้ถึงขั้นพลังของเขาจริงๆ ข้าก็ไม่อยากให้คนในเผ่า จากบ้านจากเมืองนับต่อแต่นี้ แล้วกลายเป็นบริวารของร่องลม ใครกรันจะยอมจากบ้านที่อาศัยมานับหลายร้อยปี ท่านปู่มีสีหน้าอ่อนลง เวลามีจำกัด ข้าได้ปรับลมหายใจเล็กน้อยแล้ว ตอนนี้ข้าจะพาพวกเจ้ากลับเผ่าทันที แม้ว่าปี้ถูจะเป็นขั้นชำระล้าง ทว่าก็ยังไม่เสถียรสมบูรณ์ แม้ข้าบาดเจ็บ แต่เขาก็ไม่มีทางลงมืออย่างแน่นอน พวกเราต้องอพยพ สีหน้าท่านปู่ดูแน่วแน่ แววตาเด็ดเดี่ยว ยกมือขวาขึ้น น้ำจากหิมะในลานพลันแตกกระจายทันที เหมือนกับระเบิดส่งเสียงดังสนั่น ในขณะเดียวกัน น้ำหิมะลอยสู่ฟ้า กระทบกับเกล็ดหิมะโปรยปราย เกิดเป็นเสียงดังสนั่นติดต่อกัน ทันใดนั้นมีแสงผลึกจำนวนมากลอยอยู่บนท้องฟ้า ก่อนพลันรวมตัวขึ้น เป็นงูเหลือมทมิฬใหญ่ยักษ์ สีหน้าของมันดุร้าย ทะยานลงมาอยู่บนเรือนพักเผ่าเขาทมิฬ แรงกดดันมหาศาล พลันแผ่กระจาย ทำให้เหลยเฉินและอูลาตัวสั่นเทา แม้แต่เป่ยหลิงยังมีท่าทีแบกรับไม่ไหว เป่ยหลิง เหลยเฉิน อูลา พวกเจ้าสามคนเลือกได้ว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะกลับไป พร้อมปู่ หากกลับไปอาจจะเกิดอันตรายได้ ท่านปู่มองพวกเป่ยหลิง ท่านปู่ ข้ากลับ เป่ยหลิงตอบอย่างไม่ลังเล ก้าวขึ้นมา แววตาเด็ดเดี่ยว ท่านปู่ ข้าเหลยเฉินจะไม่ขออยู่ที่นี่ เหลยเฉินกำหมัด ใบหน้าแฝงไว้ด้วยความโกรธแค้น เขาจะกลับไป เขาต้องปกป้องชนเผ่า ท่านปู่ อุลาก็จะไม่อยู่ที่นี่เหมือนกัน อุลากัดฟัน มองท่านปู่อย่างแน่วแน่ ท่านปู่มองทั้งสามคน พยักหน้า ก่อนสะบัดแขนเสื้อ พลันเกิดลมพายุคลั่ง ม้วนพวกเป่ยหลิงขึ้นไปบนงูเหลือมทมิฬ จากนั้นผู้นำกองรักษาการและซานเหิน จึงกระโดดตามขึ้นไป ยามนี้บนลานเหลือเพียงท่านปู่กับซูหมิงสองคน ท่านปู่มองซูหมิง ความเอ็นดูในแววตาเข้มข้นมากขึ้น ซูหมิงหัวใจเต้นแรง เขามีลางสังหรณ์ร้าย ไม่รอให้ท่านปู่ออกปาก ก็รีบกล่าวทันที ท่านปู่ ข้าจะกลับไปด้วยเหมือนกัน พวกเรารีบไปกันเถอะ เจ้ากลับไปไม่ได้ ท่านปู่หลับตา ก่อนพลานลืมตาขึ้น กล่าวอย่างเด็ดขาด ซูหมิงตกตะลึง แหงหน้ามองท่านปู่ เจ้ากลับไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ระหว่างอพยพ บางทีอาจเกิดอันตราย เจ้าอยู่ที่นี่เถอะ รอพวกข้ากลับมา ท่านปู่กล่าวจบ ร่างสั่นไหวกลายเป็นสายรุ้ง ตรงขึ้นไปหางูเหลือมทมิฬ เหลือเพียงซูหมิงคนเดียวในลาน เป่ยหลิงกลับไปได้ เหลยเฉินไปได้ อุลาก็ไปได้ ข้าเป็นคนในเผ่าเหมือนกัน ข้าจะกลับไปด้วย ซูหมิงรู้สึกถึงลางร้ายอย่างชัดเจน เขาพอจะเดาออกว่าชนเผ่าจะต้องเกิดหายนะใหญ่หลวงอย่างแน่นอน ทว่าท่านปู่กลับไม่ให้ตนไปเผชิญอันตราย ฉะนั้นจึงไม่ให้ตามไปด้วย เขาขยับตัวอย่างร้อนรน กำลังจะกระโดดขึ้นไป ไม่ได้ ท่านปู่หลับตา ใช้มือขวากดลง พลันมีแรงต้าน กดทับบนตัวซูหมิง ทำให้ร่างที่กำลังจะกระโดดขึ้นมา ต้องแข็งค้างอยู่บนพื้น รออยู่ที่นี่ห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาด ท่านปู่นั่งขัดสมาธิบนตัวงูเหลือมทมิฬ งูเหลือมแหงนหน้าคำรามขึ้นฟ้าก่อนค่อยๆลอยขึ้นสูงพวกเป่ยเหลียงที่อยู่บนตัวของมันล้วนเงียบขรึม มองซูหมิงที่กำลังดิ้นรนบนพื้นด้วยแววตาซับซ้อน ท่านปู่ข้าไม่อยู่ที่นี่ ซูหมิงเกิดความกังวลและร้อนใจยิ่งกว่าเก่า ยิ่งท่านปู่ทำเช่นนี้ก็ยิ่งอธิบายได้ว่าชนเผ่ากำลังเผชิญหน้ากับหายนะอย่างร้ายแรงจริงๆในตัวเขาอัดแน่นไปด้วยเส้นเลือด ทว่าผู้อื่นกลับไม่อาจสัมผัสได้ในร่างกายของเขามีแรงต้านมหาศาลก่อตัวขึ้นก่อนพลันแผ่กระจายสู่ภายนอกราวกับพยายามทำลายผนึกของท่านปู่ทว่ามันแข็งแกร่งเกินไป ด้วยพละกำลังของซูหมิงในตอนนี้ไม่อาจทำลายได้ บนงูเหลือมทมิฬผู้นำกองรักษาการเหมือนอยากจะกล่าวอะไรบางอย่างทว่ามองท่านปู่แวบหนึ่งก่อนเงียบขรึมทันทีส่วนซานเหินข้างกายหลับตาไม่มองสิ่งใด งูเหลือมทมิฬลอยสู่ฟ้าท่านปู่ลืมตาขึ้นมองซูหมิงด้วยแววตาเศร้าโศกที่ไม่ให้ซูหมิงไปนั้นก็เพื่อปกป้องเขาเพื่อไม่ให้ซูหมิงบาดเจ็บแม้เพียงเล็กน้อยถึงอย่างไรการอพยพในครั้งนี้ต้องมีการสูญเสียอย่างแน่นอนต่อให้เป็นเขาก็ไม่อาจปกป้องได้ ไม่ได้ ท่านปู่โบกมือขวาอีกครั้งลมพายุหิมะเคลื่อนตัวส่งเสียงหวีดร้องตรงเข้าไปหาซูหมิงที่กำลังพยายามต่อสู้บุกทะลวงแรงต้านบนพื้นมันพลันโอบล้อมตัวเขาก่อนม้วนตัวพากลับเข้าไปในห้องประตูปิดลงดังปั้งทันใดนั้นลมพายุแผ่กระจายโดยรอบปกคลุมห้องเอาไว้จนกลายเป็นที่คุมขังใหญ่ยักษ์โดยเฉพาะประตูห้องมีสัญลักษณ์ประหลาดที่ก่อตัวขึ้นจากหิมะ ภาพนั้นเป็นลักษณะของเทวรูปแห่งมารเผ่าเขาทมิฬ เสียงร้องของซูหมิงสิ้นสุดลงเมื่อผนึกสมบูรณ์ หิมะยังคงโปรยปลายงูเหลือมทมิฬทะยานสู่ท้องฟ้าไม่นานก็หายลับไปห่อเหยียดไปทางเผ่าเขาทมิฬด้วยความเร็วสูงสุด ซูหมิงสิ่งสุดท้ายที่ปู่ทำให้เจ้าได้ก็คือสิ่งนี้จากนี้ไปเจ้าจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ท่านปู่ม่อซังนั่งอยู่บนงูเหลือมทมิฬสีหน้าเศร้าสลดทว่าในขณะเดียวกันกลับแฝงไว้ด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อย่างสุดชีวิต งูเหลือมทมิฬบินไกลออกไปหิมะบนท้องฟ้ายังคงโปรยปรายตกบนแผ่นดินกว้างใหญ่ ตกในเมืองหินโคลนตกบนบ้านเรือนต่างๆตกบนเรือนพักเผ่าเขาทมิฬ โดยรอบเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดครึกครื้นดังก้องเหมือนกับว่านอกจากเสียงนี้แล้วไม่มีสิ่งอื่นใดทว่าในเรือนพักเผ่าเขาทมิฬภายในห้องที่ถูกผนึกกลับมีเสียงร้องตะโกนดังอยู่ภายในไม่อาจเล็ดลอดออกมาได้ ข้าจะกลับเผ่าข้าจะปกป้องทุกคนท่านปู่ข้าจะออกไป ภายในห้องซูหมิงมีเส้นผมยุ่งเหยิงเขาโจมตีเข้าใส่ประตูห้องไม่หยุดด้วยพละกำลังและความเร็วทั้งหมดทุกการโจมตีล้วนทำให้ห้องสั่นสะเทือนทว่าลวดลายผนึกกลับไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย